ใครว่าบัวบกมีไว้แก้ช้ำในอย่างเดียว ความจริงแล้ว ใบบัวบก คือสมุนไพรชะลอวัยที่คนอยากมีผิวสวยอ่อนวัยห้ามพลาดค่ะ ในใบบัวบกมีสารสำคัญชื่อว่าไตรเตอร์พีนอยด์สารตัวนี้ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวเต่งตึง แข็งแรงและอ่อนกว่าวัย ไม่เพียงเท่านั้น ใบบัวบกยังช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ลดการอักเสบ ซ่อมแซมผิวที่เสียหาย พร้อมทั้งลดรอยแผลเป็น รอยสิว ให้ผิวกลับมาเรียบเนียนสดใสอีกครั้ง และด้วยคุณสมบัติที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ผิวของเราจึงได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่ ผลลัพธ์คือ ผิวดูเปล่งปลั่ง สดชื่น สุขภาพดีจากภายใน ใบบัวบก สมุนไพรธรรมดาธรรมดาที่ซ่อนพลังความงามเอาไว้ ชะลอวัยง่ายๆ แค่เริ่มจากธรรมชาติค่ะ
Wake up with the sunrise, breathe the morning air.